น้องจิ๋วปิยนันท์นะคะ บอกว่าในระหว่างวันรู้สึกใจที่เร่งๆ ใจกระจุกตัวและอื่นๆในกาย บางทีไม่มีลมประกอบ บางทีมีเท่าที่มันเป็นไปเอง คำถามคือข้อ1 ให้สะสมการมองที่ปรุงแต่งของจิตไม่เที่ยงไปเรื่อยๆทั้งหมด เหมือนมีของเข้ามาในห้องว่างใช่ไหมคะ หลายๆครั้งไม่ใช่ความคิด บ่อยๆเป็นความรู้สึกไม่พอใจตัวเองจุกๆจิ๊กๆร้อนๆขึ้นมา ข้อ2 คีย์คือจิตระหว่างวันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนจิตปลอดโปร่งตอนนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ลมหายใจจะมีหรือไม่มีก็ตามถ้าหากว่าสติ เราชัดเจนนะอันเกิดจากการสะสมมาใน ระหว่างนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมก็ตามเนี่ยนะครับถ้าหากว่ากำลังของสติมันมีเพียงพอที่จะดูจิตได้ก็ดูจิตอย่างเดียวไปเลยดูการปรุงแต่งของจิตอย่างเดียวไปเลยหรือถ้าหากว่ามันจะมีลมหายใจปรากฏขึ้นพร้อมกัน ก็รู้นะแล้วเห็นความแตกต่างด้วยเวลาที่มีลมหายใจปรากฏพร้อมไปเนี่ยมันจะเหมือนกับ สติเนี่ยอยู่เป็นที่เป็นทางมากขึ้นนะมีหลักมีฐานที่จะให้มองต่อเนื่องได้นานขึ้น เนี่ยตัวนี้คือข้อแตกต่างนะครับแต่ถ้าหากว่ากำลังของจิตของเราเนี่ยมีพออยู่แล้วนะและเห็นอาการจุกจิกอะไร แทรกเข้ามาเป็นขณะขณะได้ถ้าเห็นได้เนี่ยถือว่าดีหมดนะครับ